สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้พี่จะมาทำลาซานญ่านะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าลาซานญ่าพี่ทำยังไงเนาะ <laughs> อันนี้มีหมูสับประมาณครึ่งกิโล แล้วก็มีหอมใหญ่ นี่มีมะเขือเทศเป็นหลอดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีชีส มีครีมอันนี้แบบนี้นะเพื่อน แคปแล้วก็ไปซื้อมานะคะ มีออริกาโน มีน้ำตาล มีเกลือพริกไทย แล้วก็น้ำมัน Olivenöl แล้วก็มีแผ่นมันอย่างเงี้ยนะเพื่อน นี่ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศแบบเนี้ย น้ำมะเขือเทศอะไรเงี้ย ปีทำเยอะเพราะว่ามีแขกมาที่บ้าน เดี๋ยวไปเริ่มนะว่ามาดูว่าปีทำยังไงนะคะ ปีใส่น้ำมันในหม้อแล้วนะเพื่อน แล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ ทีนี้ก็ใส่เนื้อลงไป ใส่พริกไทยนะคะ เกลือ ผัดให้มันหมูมันแค่นี้นะเพื่อนไม่ต้องสุกมากนะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเลย เวลาเราใส่ Tomaten ไปนะเพื่อนซอสมะเขือเทศเนี่ย หรี่ไฟนิดนึงนะเพื่อนมันจะกระเด็นพุ่งใส่เรานะ <laughs> แล้วก็ใส่อันนี้นะคะ มีจะใส่หมดเลย ถ้าเราทำน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะนั้นเพื่อน อันนี้พี่ทำเยอะ พี่ก็เลยใส่หมด คนนะคะ พี่จะใส่น้ำตาล ลาซานญ่าต้องออกหวานๆนิดนึงนะเพื่อนจะอร่อยเนาะ นี่ ใส่น้ำตาลไปเลยสองช้อน นี่ค่ะเดี๋ยวไปจะชิมดูนะว่า มันพอดีไหมนะเพื่อนๆ อืม นี่พอดีแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดเตานะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะ ใส่ออริกาโน่ลงไป ถ้าใครมีสดก็ใส่อันสดนะเพื่อน ใส่ไปเยอะๆ นี่ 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 อุ้ยไปโดน แล้วก็ใส่ ใส่น้ำมัน olivenöl นะเพื่อนน้ำมันมะกอก เราต้องใส่ตอนที่เราปิดเตานะคะ นี่ใส่ไปเลย อืม ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ ใส่ อันนี้ซอสมันนะคะเพื่อนได้แล้วนะ เดี๋ยวจะไปใส่ ที่อบนะคะทีเนี้ย นี่อ่ะเพื่อน <laughs> พี่ได้ดีมาแล้วนะ นี่ก็จะใส่ น้ำมันมะกอกรองพื้นมันไปก่อน แล้วก็ใส่แผ่นอันนี้นะเพื่อน เรียง เรียงไง เหมือนมัน โอเคเพื่อนแบบนี้นะ แล้วก็ตักซอสลงไปเลยอย่างเพื่อน ถ้าเป็นชั้นๆ ก็ใส่ไปอีกเนาะ มีขอเรียงแป๊บหนึ่งนะเพื่อน มีเรียงมาประมาณสามชั้นแล้วนะเพื่อน อันนี้คือชั้นสุดท้ายแล้ว มีจะใส่ซอสเขาให้หมดเลย เหลือนิดนึง นิดนึงก็คือเรา ใส่ให้มัน นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ครีมอันนี้นะคะเพื่อน อันนี้เราทำเองเราซื้อครีมแบบนี้มามันก็สะดวก ถ้าใครทำครีมเป็นก็ ทำครีมแล้วก็มาราดได้นะครีมขาวเนาะ เนี่ยใส่ ครีมขาวมันก็ ง่ายๆนะเพื่อนเอาเนย มาผัดกับแป้งแล้วก็ ให้แป้งมันสุกแล้วก็ใส่ไวน์ขาวลงไป แค่นั้นเอง แต่ว่าไปทำ กินเองเนาะแล้วก็เอาแบบง่ายๆสะดวกสะดวก เนี่ย กระเด็นกระดอนใช่โอ้โห เนี่ย แล้วก็เขียน ขออนุญาต นี่ แล้วเราก็โรย ชีสลงไปนี่ผมชอบดีเลย เนี่ยเพื่อนโรยชีสลงไปนะ แล้วเราก็เอา โฟเลียนห่อนั้นเพื่อน ทำอย่างนี้ ห่อเขาปิดไว้นั้นเพื่อน แบบนี้ แล้วก็เอาไปอบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แบบนี้ สองร้อย องศา แล้วก็ไฟบนไฟล่างนะคะ ทีนี้พอผ่านไป สี่สิบห้า นาทีนะคะเพื่อน บีก็จะมาแกะอันนี้ออก แล้วก็อบต่ออีก สิบห้า นาที นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ ลาซานญ่าบีเป็นยังไงหน้าตาน่ากินไหม เดี๋ยวบีจะตักใส่จานให้ดูนะคะ บีตักใส่จานแล้วนะ น่ากินไหมล่ะ ลาซานญ่า ตอนนี้ถึงเวลาชิม เดี๋ยวบีจะชิมให้ดู ชิมฝีมือตัวเองนะว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะ อืม ชีสนะ ชีสนะคะ ร้อนนะเพื่อน อือหือ อร่อยมากเลย ขอตัวไปกินก่อนนะ ไปแล้ว